สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทำการวิเคราะห์ path และก็ธาตุของผู้สืบสายโลหิตทอง หรือก็คือตัวละครจาก Amphoreus ที่เหลือกันนะครับ ที่รู้ path กับธาตุแล้วก็มีอยู่ 5 ตัวละครด้วยกัน ตามที่ขึ้นรูปนี้เลยครับ แปลว่ายังเหลืออีก 8 ตัวละครที่เรายังไม่รู้ path แล้วก็ธาตุนะครับ ขอบอกไปก่อนเลยว่าคลิปเนี้ยวิเคราะห์เอาสนุกเฉยๆ ถ้าถูกแปลว่าผมเก่ง แต่ถ้าผิดก็คือผิด ตามนั้น แล้วจริงๆ ดีไซน์ของตัวละครก็ไม่ค่อยตรงกับ path และก็ธาตุอยู่แล้วด้วยอ่ะ ก็วิเคราะห์เอาสนุกดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆ ขอแถมอีกเรื่องหนึ่งเลยละกัน คือตัวอย่างล่าสุดของทิปปี้อ่ะ มีอยู่ 2 ตัวละครที่เราเห็นดีไซน์ชัดขึ้น ก็จะมาพูดถึง 2 ตัวละครนั้นด้วยเลยละกัน ก็ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกับตัวละครแรกอย่างไซเฟอร์กันก่อนเลย เป็นตัวละครที่เคยถูกพูดถึงในเนื้อเรื่องแล้ว ก็เลยจะขอเริ่มด้วยตัวละครนี้ก่อนเลยนั่นแหละ ถ้าดูจากดีไซน์แล้วก็คงจะเป็น ลบล้างควอนตัมแล้วกัน ถามว่าทำไมก็ขอพูดถึงโทนสีของตัวละคร ผมว่ามันมีความเป็นควอนตัมอยู่นะ และถามว่าทำไมถึงเป็นลบล้าง ก็เพราะว่าผมดันไปนึกถึงตัวของแซมโป้ไงซิลเวอร์วูฟด้วยที่มันมีความเป็นหัวขโมยโจรอะไรเงี้ยเหมือนกันน่ะ ตอนแรกก็จะให้ลบล้างลมนะ แต่ถ้าดูจากโทนสีก็เลยขอเป็นลบล้างควอนตัมแล้วกัน คนต่อมาคือไฮยาซิน อ่านถูกปะวะ ก็เป็นตัวละครที่จะมีบทบาทในเนื้อเรื่อง patch ล่าสุดนี้แหละ ดีไซน์ของตัวละครนี้เท่าที่ดูแล้วก็น่าจะเป็น เฟื่องฟูน้ำแข็งแล้วกัน ดีไซน์ที่เป็นนักบวชอย่างเงี้ยก็เฟื่องฟูง่ายๆดี ส่วนธาตุน้ำแข็งนี่มาไง ก็ความรู้สึกครับ ง่ายไปไหมน่าจะง่ายไปแหละ ก็เดี๋ยวจะวิเคราะห์เพิ่มเติมให้ เดี๋ยวมันจะง่ายเกินไป ดีไซน์ของตัวละครเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึง 2 ตัวละครจากเกมพี่อย่าง Genshin Impact ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ ก็เลยคิดว่าไฮยาซินคงจะเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งละมั้ง ก็ประมาณนี้แหละครับ คนต่อมาก็คือไพนอนครับ จริง ๆ ต้องพูดเป็นคนแรกไม่ใช่เหรอคนเนี้ย ก็ความรู้สึกผมมันบอกว่าไพนอนเนี่ยจะมาให้กดในตู้หลัง 2 ตัวละครก่อนหน้านี้ ก็เลยมาไว้ตรงนี้แหละ และถ้าดูจากดีไซน์ก็น่าจะเป็น ความทรงจำน้ำแข็งแล้วกัน สาเหตุก็เพราะตอนที่ผมเจอกับตัวละครเนี้ยครั้งแรกในเนื้อเรื่องอ่ะ ผมคิดเลยว่าต้องเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งแน่ๆ แล้วก็ตัวละครที่น่าคล้ายกับไพนอนจากเกม Honkai Impact Third อ่ะก็เหมือนจะมีความเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำแข็งด้วยนี่แหละ และถามว่าทำไมต้องผ่านความทรงจำตอนแรกผมก็จะให้เป็นผ่านทำลายล้างนะ แต่ด้วยความที่ว่าเหมือนจะเป็นตัวเอกของ Amphoreus และ Amphoreus ก็เปิดตัวมาพร้อมกับ path ใหม่อย่าง path ความทรงจำด้วย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น path ความทรงจำนั่นแหละ ต่อมาก็จะเป็น 2 ตัวละครใหม่จากตัวอย่างทริปปี้นะครับ เอาจริง 2 ตัวละครเนี่ยผมยังไม่รู้ชื่อ ใครรู้ก็ช่วยเม้นบอกด้วยนะครับ ก็ขอเริ่มจากตัวละครในรูปนี้ก่อนเลยแล้วกัน หลายคนบอกว่าคล้ายกับฟูหัวจาก Honkai Impact Third นะ แต่ส่วนตัวผมว่าน่าจะมีความคล้ายกับกริซิโอมากกว่า อ๋อลืมบอกไป 2 ตัวละครที่ว่าเนี่ยเป็น1ใน 4 ตัวละครปริศนาของ Amphoreus นะครับ ถ้าดูจากดีไซน์ก็น่าจะเป็นคนนี้แหละ ส่วน path และท่าของตัวละครนี้ เอาจริงๆตัวละครเนี่ยแอบเดายากเหมือนกันนะ แต่ถ้าให้เลือกจริง ๆ ก็คงจะเป็น ล่าสังหารลมแล้วกัน เพราะโทนสีของตัวละครมันไปทางธาตุลมมากเลย แล้วก็ดีไซน์ที่มีความโฉบเฉี่ยว ผมเลยนึกถึงผ่านล่าสังหารเป็นอย่างแรกเลย และตัวละครตัวที่ 2 ก็ถ้าดูจากดีไซน์แล้วก็น่าจะเป็นตัวละครในรูปนี้แหละ ซึ่งดีไซน์โคตรคล้ายเอเดนเลย ส่วนผ่านแล้วก็ธาตุของตัวละครนี้ก็น่าจะเป็นประสานสายฟ้าแล้วกัน เพราะตัวละครเนี่ยเล่นไวโอลินด้วย แล้วประสานอ่ะมันเกี่ยวกับดนตรีด้วยไง ก็เลยคิดว่าน่าจะใช่ ส่วนธาตุสายฟ้าก็มาจาก 2 เหตุผลครับ เหตุผลแรกโทนสีของตัวละคร และเหตุผลที่ 2 ตัวละครนี้เหมือนจะมีความเกี่ยวข้องกับน้ำแต่ในเกมนี้ไม่มีธาตุน้ำทำให้ผมคิดหนักว่าเอาธาตุอะไรดี และผมก็ได้ไปนึกถึงไปลู่พอดี เพราะมีภาพ art เกี่ยวกับน้ำก็เลยมาจบที่ธาตุสายฟ้าเนี่ยแหละครับ ส่วนอีก 2 ตัวละครที่ยังไม่เปิดเผยดีไซน์แบบเต็มๆ ก็ขอไปแบบเร็วๆเลยแล้วกัน ฝั่งซ้ายเป็นลบล้างไฟ ส่วนฝั่งขวาเป็นทำลายล้างไฟ สาเหตุก็เพราะเงาตัวละครแล้วก็โทนสีของภาพล้วนๆครับ และตัวละครสุดท้ายคนนี้ต้องคนสุดท้ายจริงๆครับ ตัวละครเนี่ยเท่าที่เคยฟังมาเหมือนจะชื่อไซลีหรือเปล่านะ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วย และถ้าให้เดาตัวละครนี้ก็น่าจะเป็นความทรงจำน้ำแข็ง อ้าวซ้ำนี่หว่า แต่ก็ช่างเถอะ ก็ดูเหมือนตัวละครเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในเนื้อเรื่องแน่ๆ แล้วก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับน้องเมมด้วย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นผ่านความทรงจำนั่นแหละ ส่วนท่าน้ำแข็งก็เหตุผลเดียวกับการเลือกผ่านเลยครับ น่าจะเกี่ยวกับน้องเมมแน่ๆ ตัว MC ด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอย้ำเลยว่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น คิดว่าตัวละครเหล่านี้เป็นผ่านอะไรธาตุอะไรก็ลองเม้นมาได้นะครับ และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ซับช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ